สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายฉัตรมงคลตั้งรัตนาโชติอายุ 10 ปี ส่วนสูง 150 เซนติเมตร น้ำหนัก 50 กิโลกรัมครับ วันนี้ผมจะมาแสดงเดินแบบร้องเพลงครับ วันนี้จะไปเที่ยวแอวเหนือกันนะ จะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็นั่งรอคอยไม่อยากจะไปเที่ยวดอยสัก2-3 วัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กัน แล้วบอกให้รีบตามมัน ขึ้นบ้านไปก่อน จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักกิมกับตกโตอยู่ในห้องนอน ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนน่ะมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้ แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไร ตูกตูกตูกแกขอบคุณครับ